สวัสดีค่ะ ต้อย TamtoiToi Channel ค่ะ วันนี้ค่ะ ต้อยจะมาแนะนำขั้นตอนแล้วก็เทคนิครวมทั้งรายละเอียดการขอวีซ่าท่องเที่ยว ทั้งท่องเที่ยวแบบไม่มีคนเชิญ และท่องเที่ยวแบบมีคนเชิญ ทั้งไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมแฟน หรือเยี่ยมเพื่อนในประเทศออสเตรเลียกันค่ะ วีซ่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นวีซ่าประเภท e-visa ค่ะ ไม่มีการพิมพ์วีซ่าเหมือนกับวีซ่าเขตเชงเก้นวีซ่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าวีซ่า UK เริ่มกันที่ขั้นตอนการสมัครวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียกันก่อนค่ะ วีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียสามารถสมัครแบบออนไลน์ แนบเอกสารแบบออนไลน์ ถือว่าขั้นตอนการสมัครวีซ่าง่ายไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใดค่ะ 1 ก็คือคุณต้องเข้าไปสมัคร ImmiAccount เพื่อใช้ในการกรอกใบสมัคร 2. กรอกใบสมัครให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากกรอกใบสมัครเสร็จแล้ว 3 ก็คือแนบเอกสารทั้งหมดที่คุณต้องการแนบ หลังจากแนบเอกสารทั้งหมดแล้ว 4 ก็คือ กดยื่นวีซ่าหรือว่า Submit ยื่นวีซ่าชำระเงินค่าวีซ่าให้เรียบร้อย ปัจจุบันค่าวีซ่าก็คือ 150 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ณ เดือนพฤษภาคม ปี 2023 นะคะ ซึ่งค่าวีซ่าก็จะมีการปรับใหม่ทุกๆวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี หลังจากที่คุณยื่นใบสมัครชำระเงินค่าวีซ่าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 5 ก็คือ ให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ VFS Australia ของประเทศไทย เพื่อจองวันพิมพ์ลายนิ้วมือและถ่ายรูป หลังจากนั้นก็เข้าไปดำเนินการเก็บลายนิ้วมือและถ่ายรูปให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ 6 รอผลการพิจารณาวีซ่าเท่านั้นค่ะ มาถึงรายละเอียดของเอกสารในการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวทั้งแบบมีคนเชิญ และไม่มีคนเชิญกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่เอกสารส่วนตัวของผู้สมัครวีซ่ากันก่อน แก่สำเนาหน้าแรกของหนังสือเดินทางปัจจุบัน แล้วก็เล่มเก่า รวมทั้งถ่ายหน้าที่มีการสแตมป์เดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งหนังสือเดินทางเล่มปัจจุบันจะต้องมีอายุเหลือไม่ต่ำกว่า 6 เดือนก่อนเดินทางด้วยค่ะ 2. สำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี รวมทั้งสำเนาทะเบียนสมรส หรือว่าสำเนาใบหย่า ถ้าหากจดทะเบียนสมรส แนบเอกสารบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของคู่สมรสไปด้วยนะคะ ถ้าสามารถแนบได้ มาต่อกันที่หลักฐานการทำงานค่ะ ประกอบไปด้วยหนังสือรับรองการเป็นพนักงาน หากประกอบอาชีพอิสระให้ถ่ายภาพกิจการ หลักฐานการติดต่อลูกค้า การชำระเงินของลูกค้าเพื่อแสดงรายรับจากรายได้อิสระ รวมทั้งหนังสือรับรองการทำงานจากบริษัทถ้ามี สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนถ้าทำงานประจำ หากประกอบอาชีพอิสระค่ะ ส่งเอกสารสำเนาจดทะเบียนการค้า และภาพถ่ายกิจการร้าน หรือว่าบริษัท รวมทั้งหลักฐานการติดต่อลูกค้า เช่นหลักฐานการแชท สำเนาใบเสร็จสั่งซื้อสินค้า หลักฐานการรับเงินจากลูกค้าย้อนหลังอย่างน้อย 3 เดือน ทำให้เห็นว่าเรามีงานทำมีรายได้จริง มาต่อกันที่หลักฐานการเงินค่ะ แนะนำค่ะว่าวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลีย ทั้งแบบมีคนเชิญและแบบไม่มีคนเชิญ ให้แนบเอกสารการเงินเป็น statement ย้อนหลัง 6 นอกจากนี้ค่ะ ถ้าคุณมีพอร์ตหุ้น ก็ให้แนบพอร์ตหุ้น หรือว่าเอกสารการเปิดหลักทรัพย์ไปด้วย รวมทั้งถ้ามีบัตรเครดิตที่ใช้อยู่ ก็ให้แนบหลักฐานบัตรเครดิตที่ปรากฏชื่อเจ้าของบัตรแล้วก็ยอดเงินบัตรที่คงเหลือ หากมีหลักทรัพย์ที่ถือครองอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่าโฉนดที่ดินให้แนบสำเนาที่มีชื่อคุณเป็นเจ้าของไปด้วย มาต่อกันที่ภาระผูกพันที่แสดงให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นว่าเรามีภาระผูกพันจะกลับประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ ถ้ามีบุตรให้แนบสำเนาบุตรที่คุณต้องส่งเสียเลี้ยงดู ถ้ามีใบนัดต่างๆที่นัดไว้ล่วงหน้าหลังจากกลับจากประเทศออสเตรเลียซึ่งสามารถออกเอกสารยืนยันได้ก็ให้แนบไปด้วยนะคะ เช่นใบนัดตรวจสุขภาพ นัดทำฟันเป็นต้น หรือว่านัดทำธุระอื่นๆถ้ามี ในส่วนของการขอวีซ่าท่องเที่ยวแบบไม่มีคนเชิญ คุณจะต้องมีแผนการเที่ยวให้แผนจะไปสถานที่เมืองใดบ้างในวันไหนบ้าง
มีชัดเจน
นอกจากนี้คุณจะต้องแนบเอกสารการจองโรงแรมให้ครอบคลุมทุกคืนค่ะ ระหว่างที่คุณพำนักในประเทศออสเตรเลีย ในส่วนของเอกสารการจองตั๋วเครื่องบินนั้นแนะนำว่าไม่ต้องแนบไปค่ะ เพราะว่าทางสถานทูตแนะนำว่าให้ซื้อตั๋วเครื่องบินหลังจากที่วีซ่าของคุณอนุมัติแล้วเท่านั้น สำหรับใครที่ขอวีซ่าท่องเที่ยวแบบมีคนเชิญหรือว่าไปแบบเยี่ยมเยียน ไม่ว่าจะเป็นเยี่ยมแฟน เยี่ยมญาติ เยี่ยมเพื่อน คุณจะต้องแนบเอกสารความสัมพันธ์เพิ่มเติม สามารถแสดงได้เป็นเอกสารว่าคุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับผู้เชิญ เช่น ถ้าเป็นญาติกันก็จะต้องมีเอกสารทะเบียนบ้านให้เห็นว่ามีความผูกพันทางสายเลือดอย่างไร ในส่วนของการเป็นแฟน คุณจะต้องแนบเอกสารความสัมพันธ์ รูปถ่าย แชท เอกสารการ support ทางการเงิน ว่าเคยเจอกับแฟนตัวเป็นๆแล้ว เคยส่งเสียเลี้ยงดูกัน มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น เคยเจอกันตัวจริงแล้วที่ประเทศไทยอย่างน้อย1ครั้งนะคะ ก่อนที่คุณจะขอวีซ่าของเอกสารของผู้เชิญเรา
ส่วนของ
ก็จะต้องมีสำเนาพาสปอร์ตของผู้เชิญนะคะ ในฐานะ ผู้เชิญของเราหลักฐานที่พักอาศัยของผู้เชิญไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าแฟนเขาจะต้องมีที่พักอาศัยที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าหรือว่าเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของของที่พักอาศัย นอกจากนี้แล้วค่ะผู้เชิญยังต้องแสดงหนังสือรับรองการทำงานของผู้เชิญในกรณีที่ผู้เชิญนั้นจะเป็นผู้ สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราระหว่างที่เราพำนักอยู่ในประเทศออสเตรเลีย และถ้าเป็นไปได้ค่ะสำหรับคนที่แฟนเชิญไปเยี่ยมเยียนก็อยากจะให้แฟนคุณเนี่ยส่งเอกสารหลักฐานทางการเงินย้อนหลัง 3 เดือนหรือว่า ย้อนหลัง 1 เดือนล่าสุดที่ยอดเงินโชว์ชัดเจนค่ะว่าสามารถที่จะสนับสนุนคุณทั้งค่าใช้จ่ายเรื่องของตั๋วเครื่องบินค่าประกันชีวิตค่าใช้จ่ายรายวันครอบคลุมในช่วงที่จะเชิญคุณไปเยี่ยมนอกจากนี้ค่ะผู้เชิญก็จะต้องเขียนจดหมายเชิญขึ้นมา1ฉบับซึ่งในรายละเอียดของจดหมายเชิญจะต้องบอกว่าเราเป็นใครเขาเป็นใครต้องการเชิญเราไปทำอะไรที่ไหนเมืองอะไร ตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่และจะสามารถรับผิดชอบดูแลเราในด้านใดบ้างซึ่งต้องบอกรายละเอียดให้ครบถ้าแฟนคุณเชิญคุณไปเยี่ยมก็จะต้องให้แฟนคุณเล่าความสัมพันธ์เริ่มต้นอย่างไรบ้างและเพราะอะไรต้องการเชิญคุณไปเยี่ยมที่ประเทศออสเตรเลียและในการเดินทางไปเยี่ยมครั้งนี้เขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย support ดูแลให้หมดทุกอย่างในฐานะแฟนของคุณค่ะ นี่ก็คือหลักฐานรายละเอียดต่างๆของการขอวีซ่าท่องเที่ยว ประเทศออสเตรเลียทั้งแบบคนเชิญแล้วก็ไม่มีคนเชิญจริงๆค่ะว่าในเคสแต่ละเคส ผู้สมัครแต่ละรายในเอกสารรายละเอียดต่างๆปลีกย่อยเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปใครที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวประเทศออสเตรเลียก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ
สำหรับค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง TamToiToi เพื่อเป็นกำลังใจให้กับต้อยได้อัพคลิปเป็นประโยชน์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ